หากใครสนใจ ไอ ดี FIFA สี่ แล้วก็ ROV มีทั้ง ไอ ดี เงินล้วน ไอ ดี ดองการ์ด รับเติมเงิน M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่กดที่ลิงก์ใต้คลิป เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่กับการสรุปหนังเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้ฮะก็มีในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวต้นกำเนิดความยิ่งใหญ่ของทีมปีศาจแดงที่ต้องผ่านอุปสรรคล้มลุกคลุกคลานมาจนผ่านจุดนี้มาได้ส่วนใครที่เป็นแฟนบอลแมนยูก็อย่าลืมเม้นแสดงพลังไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถช่วยอุดหนุนรหัสเกม FIFA สี่ มีทั้งแบบทีมแล้วก็เติม M กดได้ที่เพจเฮียตู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยก็ขอขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนกันนะครับเปิดเรื่องมาณทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงยุคต้น ห้าสิบ เนี่ยก็กำลังอยู่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชชาวสกอตแลนด์ที่มีนามว่าแม็กซ์ บัสบี้ซึ่งตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลมาก่อนที่เล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าให้กับแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลมาแล้วและในช่วงเวลาที่เขาแขวนสตั๊ดไปทางทีมลิเวอร์พูลเองก็ได้ทาบทามตัวเอาไว้ให้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็มาเลือกรับงานกับแมนยูไนเต็ดแทนในฐานะเจ้านายใหญ่อย่างเต็มตัว หลังจากการคุมทีมเนี่ยทางแม็กซ์ บัสบี้ก็ทำสิ่งที่ทุกคนในสมัยนั้นเนี่ยต้องงงกันด้วยการดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมายกชุดแล้วก็โละนักเตะรุ่นเก่าออกไปเรียกได้ว่าใช้ความสดใหม่เข้าสู้จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งก็มีชื่อว่าบ๊อบบี้ชาลตันซึ่งอยู่กับทีมชุดเล็กของยูไนเต็ดมาแล้วถึงสามปีโดยไม่ได้รับโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่สักทีทั้งที่คนอื่นๆก็ได้ขึ้นกันหมดแล้วแล้วด้วยความสงสัยเนี่ยบ๊อบบี้ก็เลยเข้าไปคุยกับจิมมี่เมอร์ฟี่ผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้มันรู้เรื่องไปเลยแต่ทางเมอร์ฟี่กลับตอบมาว่าถ้าพร้อมแม็กซ์บัสบี้จะเป็นคนบอกนายเองทางบ๊อบบี้เองก็เลยยังไม่เคลียร์เขาเองก็เลยระบายออกมาว่าตัวเขาก็ทำตามที่โค้ชสั่งมาโดยตลอดไม่เคยขัดคำสั่งเขาแม้แต่ครั้งเดียวทางเมอร์ฟี่เองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากบอกว่าให้ฝึกซ้อมต่อไปจากนั้นบ๊อบบี้ก็ออกจากห้องไปเพื่อไปหาคนที่สามารถแนะนำเขาได้นั่นก็คือดันแคนเอ็ดเวิร์ดกองกลางยอดอัจฉริยะของทีมทางเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ยก็ได้แนะนำเหมือนกับเมอร์ฟี่เลยแถมเสริมได้ว่าต้องฝึกหนักเข้าไว้เพราะการขึ้นทีมชุดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายและการรักษาตำแหน่งตัวจริงในทีมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเขาก็เลยไม่มีทางอื่นนอกจากซ้อมแล้วก็ซ้อมเรียกได้ว่ามาคนแรกแล้วก็กลับคนสุดท้ายตลอดจนเป็นแบบนี้ทุกวันในที่สุดมันก็ไปเข้าตาบอสใหญ่อย่างแม็กซ์บัสบี้ที่เห็นถึงความทุ่มเทในตัวเด็กคนนี้และแล้วในฤดูกาลนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีการก่อตั้งรายการยูโรเปียนคัพชิงถ้วยยุโรปขึ้นมาเพื่อหาสโมสรที่ดีที่สุดในยุโรปในแต่ละปีภาพก็ตัดมาที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ก็ยังมีค่านิยมไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆก็เลยปฏิเสธการเข้าร่วมรายการนี้ของทีมแชมป์ในเกาะอังกฤษอย่างเช่นเชลซีแชมป์ฤดูกาลที่แล้วก็ถูกอลันเลเกอร์เลขาธิการสมาคม เอฟ เอ สั่งห้ามไม่ให้ทีมเชลซีเข้าร่วมรายการชิงถ้วยยุโรปแต่ทางแมนยูไนเต็ดเองกลับไม่คิดเช่นนั้นเพราะรายการนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ว่าทีมนี้เนี่ยยอดเยี่ยมขนาดไหนทางแม็กซ์บัตบี้เองก็เลยไม่ได้สนใจข้อห้ามของ เอฟ เอ โดยการส่งทีมเข้าร่วมรายการนี้จนกลายเป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่ได้เข้าร่วมรายการและด้วยปรัชญาของแม็กซ์บัตบี้ที่ดันเด็กหนุ่มเยาวชนเนี่ยขึ้นมาอย่างไม่ขาดสายจนในที่สุดโอกาสของบ๊อบบี้ชาลตันก็มาถึงเพราะเวลานี้มันพร้อมสำหรับเขาแล้วที่จะได้ลงไปโชว์ศักยภาพในการลงแข่งพรุ่งนี้แต่ทางตัวของบ๊อบบี้ชาลตันเองก็ยังติดปัญหาเรื่องข้อเท้าอยู่ที่ยังไม่เต็มร้อยจนคืนนั้นเขาเองก็ถึงกับนอนไม่หลับเลยก็เลยออกมาเดินเล่นหน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อซึมซับบรรยากาศก่อนลงสนามและแล้วก็มาถึงนัดแรกในทีมชุดใหญ่ของบ๊อบบี้ชาลตันที่ต้องมาปะทะกับทีมชาลตันแอตเลติกที่คะแนนอยู่กลางตารางบอสใหญ่อย่างแม็กซ์บัตบี้ก็เลยมาเตือนลูกทีมก่อนลงสนามว่าไอเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันชอบพูดก่อกวนสมาธิต้องระวังไว้ให้ดีอย่าไปเล่นตามเกมของมันจากนั้นทางจิมมี่เมอร์ฟี่ก็พูดปลุกเร้าลูกทีมให้ออกไปสู้สุดแรงเกิดจบเกมแมนยูไนเต็ดถล่มชาลตันไปสี่ประตูต่อสองแถมเกมแรกของบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยเขายังเหมาไปอีกสองประตูด้วยและในนัดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรายการบอลยุโรปแมนยูไนเต็ดจะต้องเดินทางไปแข่งที่กรุงเบลเกรดจากนั้นแม็กซ์บัตบี้ก็เลยติดต่อไปที่สมาคม เอฟ เอ เพื่อขอให้เลื่อนตารางแข่งในลีกออกไปในนัดที่ต้องเจอกับวูฟแฮมตันเพื่อให้ทีมของพวกเขาเนี่ยมีเวลาไปแข่งรายการยุโรปได้ซึ่งจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยที่แมนยูไนเต็ดได้ฝ่าฝืนคำสั่งของ เอฟ เอ ไปแน่นอนว่าทางสมาคมเนี่ยก็ยังไม่พอใจอยู่อลันเดเกอร์ก็เลยปัดตกคำร้องไปโดยให้เหตุผลว่าถ้าอยากไปแข่งรายการอื่นคุณก็ต้องจัดเวลาเอาเองแล้วถ้ากลับมาแข่งไม่ทันเนี่ยก็แค่ตัดแต้มไปแต่ทางแม็กซ์บัตบี้เองเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะไม่ถอยจากนั้นทางแมนยูไนเต็ดก็จัดการเสริมทัพโดยการดึงตัวแฮร์รี่แก๊กตำแหน่งผู้รักษาประตูจากดอนแคสเตอร์โรเวอร์ด้วยค่าตัวทำลายสถิติ สองหมื่นสามพัน ปอนด์ภาพก็ตัดมาที่เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าห้าแปดด้วยเวลาการแข่งที่กระชั้นชิดมันก็เลยทำให้แม็กซ์บัตบี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสี่ยงเช่าเครื่องบินส่วนตัวไปเพื่อเดินทางไปแข่งกับทีมเลสตาเบลเกตทีมเบอร์หนึ่งจากยูโกสลาเวียโดยประเทศนี้เนี่ยก็ปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์แถมยังมีผู้นำประเทศเป็นเผด็จการทหารอีกแน่นอนว่ามันดูไม่ปลอดภัยเลยแต่พวกเขาเนี่ยก็กล้าเสี่ยงมาที่นี่ซึ่งเป็นการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายคราวนี้แมนยูไนเต็ดมาในฐานะทีมเยือนด้วยผลสกอร์ที่ออกมาเนี่ยแมนยูเสมอกับเลสตาเบลเกตสามประตูต่อสามถึงแม้ว่าจะเสมอกันแต่ผลสกอร์รวมจากนัดก่อนเนี่ยแมนยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าเลสตาเบลเกตมากก็เลยทำให้แมนยูไนเต็ดเข้ารอบไปแล้วในนัดต่อไปพวกเขาเนี่ยจะต้องมาฟาดแข่งกับเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีและในอีกสามวันต่อมา ระหว่างขากลับจากการแข่งรายการยูโรเปียนคัพเครื่องบินของพวกเขาเนี่ยจะต้องจอดแวะพักเติมน้ำมันที่เมืองมิวนิกก่อน ซึ่งดูท่าทางว่าทีมเนี่ยจะกลับไปแข่งในลีกไม่ทัน พอพวกเขากำลังจะออกเดินทางต่อ เครื่องบินก็เกิดมีปัญหาทางเทคนิคขึ้นมา จนทุกคนในทีมเนี่ยต้องเดินกลับเข้าอาคารโดยสาร เพื่อรอการตรวจสภาพจากช่าง มันก็เลยทำให้แม็กซ์บัตบี้เนี่ยถึงกับเซ็งเลย จนในที่สุดเครื่องบินก็ตรวจสภาพเรียบร้อย แล้วก็เตรียมขึ้นบินในเวลาบ่ายสามในตอนนี้สภาพอากาศก็เรียกได้ว่าแย่มากเลยทีเดียว แต่ยังไงพวกเขาก็ต้องเดินทางต่อไปทางตัวบ๊อบบี้ชาลตันเองก็ดูกังวลเป็นอย่างมากเลย กับการขึ้นบินครั้งนี้ จนดูเหมือนมีลางสังหรณ์ไม่ดีนัก และแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินเกิดลื่นไถลไป พุ่งชนกับรั้วและก็หลุดออกจากรันเวย์ จากนั้นทางปีกขวาของเครื่องเนี่ยก็เข้าไปฟาดกับห้องเก็บเชื้อเพลิงอย่างจัง แน่นอนว่ามันก็บึ้มเสียทำให้เกิดผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่ยังดีที่บ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยยังรอดชีวิตมาได้แต่สิ่งที่เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าร่างกาย คือการเห็นเพื่อนร่วมทีมตายต่อหน้าต่อตา นั่นมันก็ทำให้เขาเนี่ยสะเทือนใจมาก จนสติเนี่ยถึงกับหลุดไปเลย แต่ยังดีที่แฮร์รี่แก๊กเนี่ยเข้ามาเรียกสติบ๊อบบี้ชาลตันไว้ จนทั้งสองคนเนี่ยก็เจอตัวแม็กซ์บัตบี้เจ้านายใหญ่ที่อยู่ในสภาพอาการบาดเจ็บหนัก ในช่วงเวลาเดียวกันทางจิมมี่เมอร์ฟี่ที่กำลังติดภารกิจคุมทีมชาติเวลอยู่ ก็เพิ่งทราบข่าวเรื่องเครื่องบินระเบิดที่มิวนิกจนเขาไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดหลังจากที่บ๊อบบี้เนี่ยพักฟื้นที่โรงพยาบาลเมื่อพอเขาลืมตาขึ้นมา ก็พยายามถามหาว่าใครรอดชีวิตมาบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ว่าดันแคนเอ็ดเวิร์ดแล้วก็แม็กซ์บัตบี้ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนทางจิมมี่เมอร์ฟี่ก็กำลังจะมาถึงเมืองมิวนิกเมื่อเขามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็ทราบอีกว่ากองกลางสองคนของทีมอย่างจอห์นนี่เบอร์รี่มีอาการร้าวหนักที่กะโหลกแถมกระดูกเชิงกรานก็แตกด้วย และก็แจ็คกี้บานฟลาวเวอร์ก็บาดเจ็บหนักที่กระดูกเชิงกรานเหมือนกัน แถมไตก็ยังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เรียกได้ว่าร่างกายของพวกเขาเสียหายเกินกว่า จะกลับมาเตะบอลได้อีก จากนั้นทางจิมมี่เมอร์ฟี่ก็เข้ามาคุยกับบ๊อบบี้ชาลตันที่ยังมีสติอยู่ แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็กระทบกระเทือนจิตใจของบ๊อบบี้มาก ว่าทำไมพวกเขาต้องเจออะไรแบบนี้ ส่วนเจ้านายใหญ่อย่างแม็กซ์บัตบี้ก็มีอาการกำลังทรงตัวอยู่ เขาก็เลยพูดกับจิมมี่ว่าต้นเหตุเป็นเพราะเขาเองที่เป็นคนเร่งให้กลับไปแข่งบัสบี้เองก็รู้สึกผิดที่ทำให้ทีมเนี่ยต้องมาเจอกับความสูญเสีย จากนั้นจิมมี่ก็เข้ามาเยี่ยมดันแคนเอ็ดเวิร์ดที่อาการเนี่ยยังไม่สู้ดีนัก จากนั้นดันแคนเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าวันเสาร์เนี่ยพวกเขามีแข่งบอลอยู่ เพราะเขาเองก็ไม่อยากจะพลาดแมตช์นี้ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้จิมมี่เข้าใจว่าใจของดันแคนเอ็ดเวิร์ดยังสู้ต่อ จนทำเอาหลังจากนั้นเนี่ยจิมมี่ก็ถึงกับกลั้นน้ำตาตัวเองไว้ไม่อยู่ ที่ต้องมาเห็นทุกคนอยู่ในสภาพแบบนี้ ในเหตุการณ์นี้นักเตะแมนยูไนเต็ดก็เสียชีวิตไปถึง แปด คนที่เป็นนักเตะอายุน้อย แล้วก็เป็นความหวังของแมนยูไนเต็ดในยุคที่กำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่อนาคตที่หวังไว้เนี่ยมันก็พังทลายลงไปจนหมด จนเหลือแค่ความโศกเศร้าร่างอันไร้วิญญาณของนักเตะ และเจ้าหน้าที่สโมสร ก็ถูกพามาไว้ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดที่เป็นบ้านของพวกเขา จากนั้นเนี่ยหมอก็อนุญาตให้บ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยกลับบ้านได้แล้ว ทางจิมมี่เนี่ยก็เข้ามาคุยด้วย ว่าขนาดหมอยังพูดเลยว่าบัตบี้ไม่น่าจะรอด แต่ก็ยังรอดมาได้ ดังนั้นเขาจึงหวังว่าดันแคนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะต้องรอดเหมือนกัน ต่อมาทางบ๊อบบี้ชาลตันก็เข้ามาเยี่ยมดันแคนเอ็ดเวิร์ดที่ดูมีอาการทรุดหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ทางเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ยังหวังว่าเขาจะได้กลับมาลงสนามกับเพื่อนๆอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยดันแคนเอ็ดเวิร์ดก็หยุดหายใจไป ทางหมอและก็พยาบาลก็ต่างพยายามยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จจนอัจฉริยะลูกหนังคนนี้เนี่ยก็จากไปอย่างสงบในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลงเหลือไว้แต่ความทรงจำ ซึ่งก็ยังเหลือเจ้านายใหญ่อย่างแม็กซ์บัตบี้ที่อาการยังทรงตัวอยู่ ส่วนทางด้านบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังประชุมหารือเรื่องที่สโมสรไม่มีเงินทุนมากพอที่จะซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทน ก็เลยมีคนเสนอขึ้นมาว่าจะปิดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชั่วคราว แต่ตัวทางจิมมี่เมอร์ฟี่เนี่ยก็จะไม่ยอมให้สโมสรโดนปิดอย่างเด็ดขาด แล้วเขาก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่นด้วยว่าเขาจะเป็นคนพาทีมกลับมาแข่งให้ได้ ซึ่งจากนั้นเนี่ยปัญหาสำคัญของจิมมี่เนี่ยก็คือการดึงเอานักเตะตัวหลักที่เหลือกลับมาเข้าทีมอีกครั้ง ซึ่งจากการพูดคุยเนี่ยก็ทำให้แฮร์รี่แก๊กผู้รักษาประตูยอมกลับมาลงเล่นอีกครั้ง ส่วนคนสุดท้ายอย่างบ๊อบบี้ชาลตันก็ยังไม่กลับมาที่สโมสรอีก โดยภายในสัปดาห์นั้นเนี่ยจิมมี่เมอร์ฟี่ก็หานักเตะมาเพิ่มแบบไม่หยุดพักเลย เพื่อให้ทีมกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยเงินบริจาคจากแฟนบอลแล้วก็คนในวงการ ก็หลั่งไหลเข้ามายังสโมสร อย่างสแตนคูลิกกุนซือของวูฟแฮมตันก็เสนอให้ความช่วยเหลือด้านนักเตะ หรือคู่แข่งรายสำคัญอย่างหงแดงลิเวอร์พูลที่ยอมพักรบชั่วคราวกับยูไนเต็ดโดยการส่งตัวนักเตะให้แมนยูยืมถึงห้ารายเลย แต่ทางจิมมี่เมอร์ฟี่เนี่ยก็ขอรับไว้เพียงแค่น้ำใจเท่านั้น จากนั้นก็ตัดภาพมาที่บ๊อบบี้ชาลตันที่ยังสะเทือนใจกับเหตุการณ์นี้อยู่ เลยไม่คิดที่จะกลับไปเล่นให้กับสโมสรอีก จนทางจิมมี่เมอร์ฟี่เนี่ยต้องมาตามตัวถึงบ้านเลย เพื่อให้เขาเนี่ยกลับไปช่วยสโมสรอีกครั้งหนึ่ง โดยตอนนี้เนี่ยบ๊อบบี้ชาลตันก็ยังรู้สึกทำใจไม่ได้ เขาก็เลยระบายให้จิมมี่เมอร์ฟี่ฟังว่า การที่เขาจะกลับไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดมันจะมีความหมายอะไร เพราะเขาจะต้องกลับมาเล่นบอลกับใครก็ไม่รู้ ที่ไม่ใช่เพื่อนของเขาที่จากไปแล้ว ทางบ๊อบบี้เองก็ทนดูไม่ได้ ที่เห็นคนที่ไม่คู่ควรสวมเสื้อแมนยูอยู่ จิมมี่เลยพูดไปว่า เพื่อนของนายในทีมอีกสองคนเนี่ยก็ยังสู้ต่อเลย แล้วทำไมนายถึงยอมแพ้มันง่ายๆ เรียกได้ว่าจิมมี่พยายามเตือนสติบ๊อบบี้เพื่อไม่ให้เขาตายไปจากแมนยูไนเต็ดอีกคน โดยที่ให้เวลาเขาเนี่ยไปทบทวนอีกครั้ง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าห้าแปด การแข่งขันระหว่างยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตันเนี่ยได้ถูกเลื่อนออกไป เพื่อให้แมนยูไนเต็ดที่เพิ่งประสบภัยมาได้เตรียมพร้อมมากกว่านี้ ทางด้านจิมมี่เมอร์ฟี่เองก็พยายามตามหาแข้งฝีเท้าดีเข้าทีมอยู่เรื่อยๆ จนมีความพร้อมด้านจำนวนผู้เล่นเรียบร้อยแล้ว เป็นเกมแรกของแมนยูไนเต็ดที่ต้องมาพบกับเชฟฟิลด์ภายใต้การคุมทีมของจิมมี่เมอร์ฟี่จึงเลือกใช้แข้งจากทีมสำรองและทีมจากเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยแล้วในที่สุดเนี่ยก็ถึงวันแข่งทางบ๊อบบี้ชาลตันก็ได้กลับมาเยือนแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วเข้ามาทักทายเพื่อนเก่าอย่างแฮร์รี่แก๊กซึ่งเขาเองก็หวังว่าบ๊อบบี้ชาลตันจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งแต่ทางตัวบ๊อบบี้เนี่ยก็กลับบอกว่าวันนี้เขาแค่มาเยี่ยมแล้วก็อวยพรให้ทุกคนเนี่ยโชคดีจากนั้นบ๊อบบี้เนี่ยก็เข้ามาชมในเกมที่เต็มไปด้วยเสียงกองเชียร์ของแฟนบอลยูไนเต็ดที่ยังเชียร์ทีมนี้ต่อไปแบบไม่ย่อท้อเลยแม้ว่าสภาพทีมตอนนี้เนี่ยจะเหมือนนับหนึ่งใหม่ก็ตามมันก็เลยทำให้บ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะกลับไปซ้อมกับทีมอีกครั้งนั่นจึงนับเป็นความยินดีของจิมมี่เมอร์ฟี่ที่ขุนพลคนสำคัญอย่างบ๊อบบี้ชาลตันยังไม่ตายไปจากทีมนี้ซึ่งผลการแข่งในนัดนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชฟฟิลด์มาได้สามประตูต่อศูนย์ในบ้านของตัวเองด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของเหล่านักบอลเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเนี่ยคู่ควรที่จะสวมใส่เสื้อสีแดงเพลิงของนักบอลที่จากไปหลังจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านมาสามเดือนเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศถ้วย เอฟ เอ คัพทางตัวบอสใหญ่อย่างแม็กซ์บัตบี้ที่อาการดีขึ้นมากแล้วก็เดินทางกลับมาเยี่ยมสโมสรนี้อีกครั้งจากนั้นทางแม็กซ์บัตบี้ก็เดินเข้าไปยังห้องแต่งตัวแล้วพูดกับเหล่านักบอลว่าเรามีตานกฟีนิกซ์อยู่ที่เสื้อมันจึงเปรียบเสมือนว่าเราฟื้นมาจากเถ้าถ่านต่อมาทางจิมมี่เมอร์ฟี่ผู้จัดการทีมก็มาย้ำลูกทีมว่าจำวันนี้ไว้ให้ดีเรามาไกลขนาดนี้เนี่ยก็เป็นปาฏิหาริย์แล้วจงทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาเองก็ภูมิใจในตัวทุกคนที่พาทีมมาถึงจุดนี้ได้จบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองแมนยูไนเต็ดไม่สามารถนำแชมป์ เอฟ เอ คัพกลับมามอบให้กับเหล่าเพื่อนๆที่จากไปดังนั้นการจะสร้างทีมให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนก็ตามจนกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยแข้งรุ่นใหม่อย่างจอร์จเบสเดนนิสลอลและตัวหลักอย่างบ๊อบบี้ชาลตันกับแฮร์รี่แก๊กที่เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของทีมชุดก่อนจนพาทีมผงาดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จจนเป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่คว้าถ้วยนี้มาได้ภายใต้การคุมทีมของแม็กซ์บัตบี้บรมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าอยากดูต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ